สวัสดีครับผมจารย์ตี้ครับผม Facebook วาตี้นาแฝกช่อง YouTube จารย์ตี้ผีบ้านะครับผม มื้อนี้เก็บงานครับผม เรียบร้อยครับขนเบิดนะครับ ครับผมครบเบิดทุกอย่างครับผม รถ ครับผมกลับบ้านแล้ว เดี๋ยวจะให้สร้างคนไปส่งแล้ว เออ ครับผมกระบะกระเบอะครบครับผม เออ คนรับเห็ดอยู่เด้อ คนรับเห็ดอยู่ แดงตุนเบิ่งดีๆ อันนี้ที่ไปเฮ็ดเตียงนอนอยู่เถียงหน้าเด้นี่เฮ้ย กระบะสำล้อนี่ บ่ได้ถิ่มเด้ บ่ได้ถิ่ม เบิ่งสภาพรถเช็คเรียบร้อย บุญนะ สร้างหนองมันท่าเด้นี่สร้างโต้งหนองมันท่า เพิ่นกำลังเฮ็ดบักจกให้พุ่นจกกับเสียม เหล็กมันเหลือ เหล็กมันเหลือ ห้าวเหล็กเอ้ยหยังเอ้ย อย่าพร้อมบัดเลย อืม เรียบร้อย
ไปโอ้ยน้ำยังทันได้อาบอยู่ พูดจักแต่ซื้อมาไปยังแค่
รวมทั้งเบิดนี่เจ็ดพันห้า
มื้อหน้าก็บ่ต้องซื้อ
รวมทั้งบักโจกบักเสียมมีหยังรวมทั้งหมดเลย
ตกมันเป็น
จ้างต้อง
ครับ
เฮ็ดกระบอกเอ่อกระบะรถอีมอกได้บ่รถอีแจ็คได้บ่
ได้ ได้เบิดแหละครับ
ได้บ่
ครับ
รถ ไอ้กระบะก็ได้ อันเขาเจ้าแก้อย่างกันนะ
ได้อยู่
ลงในช่อง YouTube ด้วยนี่ ได้เบิดแม่นบ่
ครับ
เอาเหล็กมามาสิเฮ็ดให้แม่นบ่
แม่นครับผมเหมาค่าแรงครับ
ค่าแรงมาเหมาค่าแรงก็ได้ว่าซั่นเพิ่นว่า อันเหล็กมา ดีบ่ดีเพิ่นบ่อยากซื้อเหล็กให้เดี๋ยวเพิ่นสิว่าซื้อเหล็กขี้ไล่ให้เบอร์สร้างโต้งนี่เบอร์ใดนี่
ศูนย์หกสามครับ
เอาเดี๋ยวเดี๋ยวออกก่อนดู ถ่ายคลิปไปดู เดี๋ยวเดี๋ยวนี่ศูนย์หกสาม
หกเจ็ดสามครับ
หกเจ็ดสาม
สองเก้าห้าศูนย์
สองเก้าห้าศูนย์ว่าซั่น รับทั่วราชอาณาจักรเอาเหล็กมาโลดเฮ็ดให้ว่าซั่นเพิ่นว่า <laughs>
ค่าแรงบ่แพงดอก
แล้วแต่อันน้อยใหญ่แล้วแต่มือ เฮ็ดงาน หลายมือก็แพงจักหน่อยนึง เพราะเพิ่นตีเป็นค่าแรงเพิ่น ครับผม โอเคครับผมของผมเฮ็ดสองมืออย่างนี้ ครับผมบ่ได้เฮ็ดหลายเด้ สองมือครึ่งเนาะรวมกับบักโจก โอเคครับผมขอบคุณครับ